สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเซย่าจะเป็นน้องเซย่า
เบอร์เบอร์
จะเป็นน้องเซย่าซาลอนเล็บออกมาสวยไหม
ไม่สวยอ่ะไม่สวยอ่ะไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยแล้วทำไงดีอะ
ทาเล็บ
ทาเล็บเซย่าอยากทาเล็บให้มาม่าใช่ไหมหลายวันแล้วใช่ไหม่
ใช
มาม่าไปซื้ออะไรมาให้คะ
มาม่าไม่ใช่น้ำยาทาเล็บตั้งแต่เราออกบูธ
ซื้ออะไรมา ตั้งแต่เราออกบูธโอ้โหนานมากเลยใครเลือกสีนี้คะ
หนู
หนูเลือกไหนโชว์น้ำยาทาเล็บให้เพื่อนดูหน่อยอ่า
มันไม่ใช่น้ำยาทาเล็บมันคือที่ทาเล็บ
เป็นออร์แกนิกธรรมชาติพอเวลาทาแล้วนี่ดึงลอกออกมาได้เลยเวลาที่เราต้องการลบออกไม่ต้องใช้ น้ำยาลบด้วยและเซย่าซื้อน้ำยาทาเล็บแล้วอะไรอีกอันนี้อะไร
อันนี้คือลิปสติกรูป คิตตี้แล้วก็มีกระจก
อ่า กระจกอันนี้ไม่ใช่อะค่ะเซย่าเอากระจกมาจากไหนอะ
กระจกไว้ส่องเล็บไงว่าเล็บสวยขนาดไหนเนี่ย
แต่ลิปสติกนี้เป็นลิปสติกลิปมันทำจากธรรมชาติเหมือนกันยาทาเล็บก่อนเลย
โอเคเราจะมาเก็บ
แกะก่อนอุ้ยเป็นภาษาอะไรอะ
เป็นภาษา
ภาษาอะไร ภาษาอะไร
ญี่ปุ่นมั้งภาษาจีน
ภาษาเกาหลี
เกาหลีไม่รู้จักภาษาอะไรเลยลูกกระต่าย
ลูกกระต่าย่
นี เรามาทากันเลย
จะมาทา
พอเวลามันยังไม่แห้งเราเช็ดได้
และแห้งแล้วค่ะ
ถ้าแห้งแล้วมันก็จะดึงออกได้
มีวิ้งวิ้งด้วยอ่ะ
วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งวิ่งมาทางนี้ค่ะ
ใช่คะทาไปแค่ครึ่งเล็บเองสวยยังกันนะ
เออชาวิ่งวิ่งมาแล้ว เย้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 เย
เยิ้ม้เยิ้มไปนะลูก มามาว่ามันเยิ้มไปอะค่ะ
เย้เย้เย้ นี่เสร็จไหม
สวยจังเลยค่ะ เสร็จยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะรอให้มันแห้ง ดูกระจกตัวเองสิ หันหน้ามามองสิคะหันหน้ามามองหน้ามา
โอ้แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเล็บอะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูข้างนี้ด้วย
ต้องเอากระจกส่องเล็บด้วยเหรอ
มาต่อไปเราจะมาแกะอันนี้
คืออะไรเอ่ย
มันคือลิปสติก
ซื้อมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เขาแถมให้
เขาแถมให้
เราแกะกันเลยก่อน แน่นมากตัวนี้ค่ะ
อะไร มีกลิ่นไหมอะ
มีหอมมากเลย
มามาดมหน่อย มีกลิ่นสตรอเบอรี่
เย้ เย้ สวยแล้ว
หอมไหม หอมไหมห
วัน ฟูฟูฟู
โอ้โหไหนมาดูใกล้ๆสิคะพิสูจน์
ดูตัวตัวเอง
ต้องจุ๊บตรงแก้มอะค่ะ ยังยังไม่เข้มเลยหันไปให้กล้องดูสิหันให้กล้องดูสิยังไม่มีรอยลิปสติกเลยเห็นไหมสวยยังคะมันน่าจะเป็นสีอ่อนๆเนาะแบบว่าให้เด็กทาได้มันก็เลยสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
มาเดี๋ยวหนูจะทาของตัวเอง
เป็นลักษณะของลิปมันมากกว่า อ่าเซย่าลองทาของตัวเองดูสิ
สวยไหม
ช่างคะช่างคะช่างไปกินอะไรมาคะทำไมปากเลอะขนาดนี้คะ
กินค่ะ
กินไอติมวันนี้น้องเซย่าได้ลิปสติกสวยๆมาม่าก็ได้เล็บสวยไหม
และลิปสติก
สวย
สวย
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับอะไรสวยๆใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กดติดตาม